Bangkok, Thailand, good weather. เรามีข้ออ้างในการกินเสมอ Green mangoes. เราจะกินตามแบบคนอื่นนะ เออเขามีการกินแบบแบบแบบอื่น เออ โอเค ลองนะ ลองนะ ลองกินแบบคนอื่นคอยดูนะคอยดูเด้อ มันจะรอดบ่พี่น้อง คอยดูเด้อวิธีการ ว้าเม็ดน้อยแต่มะม่วงเนี่ยมันมะม่วงคิดว่ามันเป็นมะม่วงแก้วอันนี้นะ แก้วขมิ้นหรือเปล่า ทำอย่างนี้ปุ๊บ ทำตามแบบเขาพี่น้องเขาก็จะทำแบบนี้เด้ ให้ทำแบบนี้ หักเรียบร้อย กรอบพ่อพี่น้อง มันมะม่วงมันกรอบจากตู้เย็นเนาะมันพี่โยกมันก็หักกันตัวว่ะ อ่ะเนาะ มันจะมันๆพี่น้อง สิพาอยู่พากิน อันนี้สองอย่างเดี๋ยว บ้าดู งามแต่งามว่า <laughs> มีความหมดไปเนาะ Beautiful. Love it. I love how to ว้าวสวยทุกอันเลยอะเพื่อนๆเบื่อยังอย่าเพิ่งเบื่อทำให้หมดเลยทำหมดเลยไปตากำลังสนุก เดี๋ยวทำเป็นวิดีโอเร็วๆให้นะ ไม่หักเลย ค่ะ เรียบร้อยพี่น้องไปเตรียมพริกเกลือก่อนเด้อ มะม่วงเอี้ยงว่ะคือแซ่บแซ่บพี่น้องรสชาติดีมากเลยอ่ะ เอาละพี่น้องน้ำตาลทราย เกลือ ผงชูรส พริกป่น เขาก็จะกินจังซี่พี่น้อง โรย โรยหรือว่าจิ้มเอาเนี่ยพี่น้อง ปะโถ ปะโถปะโถ บ้า โอ้ my god อืม อืมจิ้มว่า แซ่บเด้อพี่น้อง อืม ผู้เฒ่าอีหยังวะ มากินบักม่วงคือผู้สาวเถอะวะ <laughs> อืม ซื้อจากรถว่าพุ่มพวงหรือว่ารถตรงเตง ตกลูกละสิบบาทพี่น้อง ถ้าเราไปซื้ออีแบบที่เขาเชาะแล้ว เชาะขายอ่ะ มันก็จะตกลูกละ ยี่สิบบาทเป็นอย่างต่ำ พริกเกลืออาจจะเก่าด้วย อืม บาทโธ เดี๋ยวจะดื่มน้ำเปล่าเยอะๆจ้ะ อืม แซ่บอีหลีอะ มันไม่ใช่การแสดงนะ แซ่บ แท้ พริกป่นเนี่ยซื้อมาจากอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตก็จริงแต่ว่าเอามาขั่วซ้ำจ้ะขั่วไปเบาๆให้หอม ก่อนเก็บใส่กระปุก อืม หลักการของช่องนี้คือ หิวไม่หิวก็กิน เพราะว่าการกินคือความสุข คือความบันเทิง ห้ามลอกเลียนแบบ คันลูกเลี้ยงบ่ไหวเขาก็สิไล่ไปอยู่บ้านนอกเลย <laughs> เดี๋ยวกินต่อเดี๋ยวกินต่อให้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชม เนาะของดีของบ้านเราอะไรที่มันออกเปรี้ยวๆปีนต้นอันนั้นต้นอันนี้ท่านมีผลไม้ป่านี่ยิ่งยอดเยี่ยมเลยพี่น้องกินหลายๆเนาะ <coughs> เจอกันคลิปหน้าเด้อ อยากให้มากินนำกันนี่เลยนี่สิแค่ไถกินนี่อืมแค่ไถได้สักนี่นึงอืม Thanks so much, my friend. Sour green mango, huh? Very yummy. <laughs> Thanks so much for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.